เอาตูดมาให้ทำไมจะเกาหัวให้ไม่ใช่เหรอ เออ อืม เออ เกาตูด อืม เกาหัว อืม อืมอืมอืม อืมเอาเกาคอ เกาทุกส่วน เกาทุกที่ เกาตูด อืม ที่ชอบสุดก็คือเกาหัว อืม เกาหัว สงสัยจะเป็นรังแค เกาหัวชอบมาก อีกทีหนึ่งก็จะเกาตูด เกาตูด พอไปเกาตูดก็จะมองว่าทำไมไม่เกาหัวหนู หนูชอบเกาหัว ไม่เกาก็อืม ขวิด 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 อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยนะ ไปไปกินนะ จะเกาอะไรนักหนาเราจะไปซักผ้าแล้ว